คลิปนี้พาไปเบิ่งเพิ่นเก็บเห็ดแบบบ้านๆ ครับ กดติดตามช่องแบบบ้านๆ ให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ
พอดีแล้วพี่น้อง นี่ เก็บเลยบัดนี้ บานแล้วล่ะพี่น้อง พอดี พอดี
ดอก ก็ย่างสังสีแหล่ๆ จักหน่อย แกงแซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บหวานคือกันเลย นี่ ใส่
บุกเก็บแล้ว
เอาอย่าดีก็ตา
เดี๋ยวไล่เติบเลยล่ะพี่น้อง แกงมา
เราไปเรื่อยๆ พี่น้อง เราไปสัก พออีกแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปสิเก็บ เก็บแล้วนี่ก่อน อันวางตีนน่ะนี่ ข้างหลัง
เหยียบ เหยียบ
เก็บพี่น้อง เก็บ เก็บเป็นเก็บ เก็บเป็นเก็บ
หมดจะไป
เดี๋ยวจะเต็มถุงเลยเด้อพี่น้อง เก็บเป็นเก็บ เก็บแบบว่า อ่ะ เบิ่งแล้ววางนี้ พี่น้อง พี่มาดอกพี่ก่อน
เออ ตายแล้ว
ขอที่ทานเด้อพี่น้อง
ที่ทาน
นี่มันยังว่าบอกที่ทาน
ที่ทานหลายหลาย
ท่วมจุบุ บ่เคยพ้อท่านเขาจะเถื่อที่ทาน ก็เห็นได้อยู่พี่น้อง มาเด้อ มาเก็บนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง เอา อุ้ย อุ้ย ถุงไว้ซะก่อนเนาะ วางไว้ซะก่อน หาถุงมาใส่พี่น้อง มัน
มื้อนี้พี่น้อง ว้าย พี่น้อง
โอ้
ย พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย คือหลายแท้ ใกล้ทางคือหยังนี่
ใกล้ทางเจ้า
โอ้ย โอ้ย มึงนี่
ฟ้าว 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 พี่น้อง
ที่ดอกบักใหญ่
โอ้ย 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 โอ้ย
ทางนะเท่านี้
คือใหญ่ขนาดนี้
โอ้ย ทางละบาดนี่ บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ได้ยินอันนี้ได้ขาว ได้ยิน ต้องดอกเดียวกัน ว่างอยู่เด้อ หาหยังมาใส่ นี่ให้ปลูกดอกเดียวนี่
นี่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ยังอยู่บ่ โอ้ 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 ยัง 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 นี่ นี่ โอ้ย โอ้ย แต่ดอกพอดีที่เนาะ
พอดีจุบุ
พอดีไปหนึ่ง หนึ่งแซ่บปะโถ อ่ะ พ้ออีกแล้ว
พี่น้อง พ้ออีกแล้ว เอานี่ก่อน
หลาย เบิ่งเห็ดปวกนี่ เห็ดปวกอันนี้ เห็ดปวกก็ได้หลายเติบอยู่เด้พี่น้อง
เห็ดปวกป่นเด้อพี่น้อง
เห็ดปวกป่น บ่แม่นเห็ดปวกใหญ่
เห็ดปวกป่น ป่นแซ่บ
ใหญ่ปานใด จะมาล่มแล้วนี่ละนะ เคลียร์
โอ้ย เคลียร์ เคลียร์พี่น้อง มันบุญจะนั่น มันใบตองเยอะ เลยเคลียร์
เห็ดถ่านจูมพี่น้อง
จูมพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเป็นตาแซ่บ มากินนำกันนะพี่น้อง
นี่
น้อยๆ กัน น้อยๆ พี่น้อง กลายเป็นเห็ดเผาะพี่น้อง ไหน ยังอยู่บ่
ปูน
เดี๋ยวเคลียร์ใบตองของเขาก่อน มันโคกหลาย
เคลียร์ไว้พี่น้อง จั่งมาเก็บ มันจะง่าย
โอ้
ถ่ายบ่ได้ค่ะจ้ะ
มันบ่ทันเกิดจักเทื่อ มันเลยบ่แปลน ไม่ทานก็ได้
นี่แต่ดอกจุ่มๆ
เห็ดดำเด้อพี่น้อง เห็ดดำเด้อ เห็ดดำ
ไปจุ่มอยู่ จะมาอยากให้พี่น้องเบิ่ง
อ้าว ไป หาไป
พี่น้อง พ้อเห็ดละโงกพร้อมเด้มื้อนี้
ละโงกขาวเด้อพี่น้อง
ละโงกขาวบ่ มันมีแต่เห็ดปวกเด้ ละโงกก็มี
นะคะ ดอกสามจุ่ม เขาก็เอามาจากดอนพี่น้อง นี่ละเห็ดก็ได้ เก็บบางหัน นี่เห็ดถ่าน อันนี้นี่เห็ดสมปี เห็ดกอย่าง เห็ดอันนี้ หลายอย่าง เห็ดไข่ ไข่ขาว เห็ดกอย่าง ตัวนี้
เห็ดปวก ตัวนี้เห็ดถ่านล้วน พี่น้อง เห็ดถ่านหลาย
เห็ดปวกก็ได้แด่
อ่ะ แค่นี้ละพี่น้อง
ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง babbanban ครับ ขอบคุณครับ